SHODO PHONE ตวัดพู่กันรายงานจักรพรรดิ โยก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว HENSHIN KEITAI SHODO PHONE หรือมือถือแปลงร่าง SHODO PHONE นั่นเองก็สำหรับเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของขบวนการลำดับที่ 33 หรือขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์นั่นเองนะฮะก็สำหรับคำว่า SHODO PHONE หรือชื่อของเจ้าอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการนำเอาคำสองคำมารวมเข้าไว้ด้วยกันซึ่งคำแรกเนี่ยก็จะเป็นคำว่าโชโดซึ่งมีความหมายว่าศิลปะการเขียนตัวอักษรแบบญี่ปุ่นหรือถ้าแปลให้ง่ายๆหน่อยนั้นก็คือการเขียนพู่กันนั่นเองแล้วก็คำว่า phone ที่มาจากคำว่าโทรศัพท์มือถือเมื่อนำเอาคำสองคำนี้มารวมเข้าไว้ด้วยกันก็จะเป็นคำว่า SHODO PHONE ซึ่งมันก็จะเข้าแก๊ปกับตรงที่ว่าขบวนการซามูไรทั้ง5คนนี้จะใช้โทรศัพท์มือถือที่มีหัวพู่กันติดมาด้วยเนี่ยเขียนตัวอักษรคันจิก่อนที่จะทำการแปลงร่างนั่นเองนะครับผม และเมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาภายในกล่องนั้นก็จะมี DX SHODO PHONE 1 เครื่องและสิ่งที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วเมื่อซื้อของเล่นในยุคนี้นะฮะนั่นก็คือใบคู่มือนั่นเองฮะก็สำหรับใบคู่มือนะครับผมก็จะมีวิธีการสอนเล่นสอนใช้เจ้าตัว SHODO PHONE นี้เขียนเอาไว้อยู่นั่นเองแล้วที่พิเศษสำหรับใบคู่มือนี้นะฮะนั่นก็คือเขาได้มีมุมให้ฝึกการเขียนตัวอักษรคันจิหรือตัวอักษรญี่ปุ่นอยู่ด้วยนั่นเองซึ่งตัวอักษรคันจิที่เขาให้มาฝึกเขียนเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด5ตัวก็จะเป็นตัวอักษรหลักที่สมาชิกในทีมของขบวนการซามูไรเนี่ยใช้ในการแปลงร่างนั่นเองก็เอาตั้งแต่ตัวแรกนะฮะก็จะเป็นตัวอักษรของชินเคนเรดตัวอักษรไฟตัวอักษรของชินเคนบลูตัวอักษรน้ำตัวอักษรของชินเคนกรีนตัวอักษรไม้ ตัวอักษรของชินเคนเยลโล่ตัวอักษรดินและสุดท้ายก็จะเป็นตัวอักษรของชินเคนพิงตัวอักษรท้องฟ้านั่นเองนะครับผมก็สำหรับคนที่งงนะฮะก็จะขออธิบายคร่าวๆว่าภายในเรื่องของชินเคนเจอร์เนี่ยสมาชิกในทีมทั้ง5คนนะฮะเขาจะใช้ SHODO PHONE อุปกรณ์แปลงร่างของพวกเขาเขียนตัวอักษรและเมื่อเขียนไปแล้วเนี่ยตัวอักษรที่พวกเขาเขียนขึ้นมานะฮะจะมีพลังตามตัวอักษรที่พวกเขาเขียนออกมาเลยนั่นเองซึ่งสิ่งนี้เนี่ยภายในเรื่องเขาก็จะเรียกกันว่าพลังอักษรนั่นเองก็นอกจากตัวอักษรทั้ง5ที่สมาชิกในทีมใช้ในการแปลงร่างแล้วเนี่ยก็ยังจะมีตัวอักษรคันจิตัวอื่นๆที่เราจะได้เห็นภายในเรื่องโผล่มาด้วยนั่นเองและถ้าใครที่ได้เคยตามซีรีส์นี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่าจะมีอยู่หลายตอนเลยที่เราจะเห็นว่าสมาชิกในทีมทั้ง5คนเนี่ยต้องมาฝึกเขียนตัวอักษรซึ่งมันก็จะอารมณ์แบบฝึกคัดลายมือนั่นเองก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าฝึกเขียนให้ถูกต้องพลังอักษรที่ออกมามันก็จะเก่งกล้ามากยิ่งขึ้นนะครับผมต่อมาก็มาดูกันที่ตัวของ SHODO PHONE กันบ้างนะฮะตัวของ SHODO PHONE เนี่ยจะมาในรูปแบบของมือถือแบบพับได้ซึ่งการดีไซน์ของมันเนี่ยก็จะให้อารมณ์แบบเป็นม้วนคัมภีร์ญี่ปุ่นตัวโทนสีที่ใช้นะฮะก็จะเป็นสีแดงตัดกับเส้นขอบที่เป็นสีดำซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยสีแดงดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นโทนสีที่ทำออกมาได้ดูลงตัวกันมากคู่สีหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นเองตรงกลางเครื่องนะฮะก็จะมีนาฬิกาดิจิตอลซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตรงนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์แล้วก็ตัวเลขบอกเวลาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2 ทุ่ม 9 นาทีซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็น 2 ทุ่ม 9 นาทีนั่นก็เพราะว่าตัวเลข 20 กับ 09 มันก็เป็นตัวเลขบอกถึงปีที่ใช้ของกระบวนการซามูไรชินเคนเจอร์หรือก็คือปี 2009 นั่นเอง ตรงด้านข้างนะฮะก็จะมีสวิตช์เปิดปิดแอบเนียนซ่อนอยู่ ตรงด้านหลังนะฮะก็จะมีที่ใส่ถ่านอยู่นั่นเอง ซึ่งสำหรับเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยจะใช้ถ่านกระดุม LR44 ทั้งหมด 2 ก้อน ใกล้ๆกับตรงที่ใส่ถ่านก็จะมีลำโพงแอบเนียนซ่อนอยู่ และด้านบนเนี่ยก็จะมีห่วงอยู่นิดนึง ซึ่งห่วงตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถนำเอาสายหรือเชือกหรืออะไรก็ตามที่เป็นเส้นๆเนี่ยมาร้อยเข้ากับห่วงนี้เพื่อทำเป็นสร้อยคอได้ ซึ่งเราก็สามารถนำเอาเจ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยมาห้อยคอได้แบบเก๋ๆเลยนั่นเอง แล้วก็ตรงข้างๆกันเนี่ยก็จะมีหัวพู่กันแอบเนียนซ่อนอยู่ ซึ่งตรงจุดๆนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เก็บหัวพู่กันนั่นเองนะครับผม เมื่อเราทำการเปิดมือถือมานะฮะ ตรงหน้าจอแสดงผลนะฮะก็จะเป็นสติกเกอร์แปะหลอกๆเอาไว้ ซึ่งตรงกลางของหน้าจอเนี่ยก็จะมีตัวอักษรคำว่า Henshin เขียนแปะเอาไว้อยู่นั่นเอง ด้านซ้ายของหน้าจอนะฮะก็จะมีภาพของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยแปะเอาไว้อยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งฟังก์ชันแรกก็จะเป็นฟังก์ชันของการแปลงร่าง ฟังก์ชันของการเรียกโอริงามิ ฟังก์ชันในการโทรเข้าโทรออก ฟังก์ชันรับส่งเมล ฟังก์ชันกล้อง แล้วก็ฟังก์ชันการตั้งค่านั่นเองนะฮะ แล้วก็มาดูกันในส่วนของแป้นกด ข้างบนสุดเนี่ยก็จะมีจุดของไฟ LED อยู่นั่นเอง ตรงปุ่มกดมือถือนะฮะแถวด้านซ้ายกับแถวตรงกลางเนี่ยเราสามารถกดลงไปได้จริงๆ ส่วนแถวด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็นปุ่มหลอกทั้งหมด ซึ่งเราจะไม่สามารถกดได้เลย ปุ่มสีเขียวนะก็จะเป็นปุ่มของการโทรเข้าโทรออก แล้วก็เรียงลงมานะครับปุ่มสีขาว 1 4 7 แล้วก็ดอกจันเนี่ยจะเป็นปุ่มกดของแป้นมือถือธรรมดาธรรมดา ส่วนปุ่มตรงกลาง ปุ่มที่เป็นสีแดงทั้งหมดเนี่ยจะเป็นปุ่มกดในการอัญเชิญโอริงามิหรือการเรียกหุ่นยนต์สัตว์ของทั้ง 5 คนให้ออกมานั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเราทำการบิดมือถือให้ไปด้านข้าง เราก็จะเห็นว่ามันจะมีสีแดงน้ำเงินเขียวเหลืองชมพูเนี่ยเขียนกำกับเอาไว้อยู่ข้างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าปุ่มไหนเป็นการอัญเชิญโอริงามิตัวไหน เป็นการอัญเชิญโอริงามิของสีไหนให้ออกมานั่นเองนะครับผม ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับ Dx SHODO PHONE อุปกรณ์แปลงร่างของขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์ชินนี้นั่นเองก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าลูกเล่นมันจะดูไม่มีอะไรมากแต่มันก็ทำออกมาได้ดูสวยสดงดงามดูมีมนต์ขลังดูมีเสน่ห์ในแบบของของเล่นในสมัยก่อนอยู่พอสมควรเลยซึ่งทำมาได้ไม่แพ้ของเล่นในยุคนี้เลยนั่นเองก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า